ในเรื่องของ Federal Reserve นะครับในวันที่ 16 เมษายนนะครับถามว่าทำไมเอาประเด็นในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจที่คุณเจอโรม พาวเวลแสดงทัศนะมาพูดคุยก่อน ย้ำนะครับ ถ้าคุณไปดูนะครับการประกาศข้อมูลข่าวสารของ White House หรือช่องทาง News ในการยื่นถอดถอนประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นใดๆก็ดีครับ อย่าเชื่อข่าวโคมลอย เป็นแถลงการอย่างเป็นทางการจากทาง FOMC Reserve นะครับ หรือจากทางธนาคารกลางสหรัฐ หรือทาง White House หรือไม่ คีย์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ เฟดให้ความสำคัญกับเป้าหมาย 2 ประการนะครับ ที่รัฐสภาให้มาเสมอครับ นั่นคือการจ้างงานสูงสุด และราคาที่คงที่ถึงแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนและความเสี่ยงด้านลบที่เพิ่มมากขึ้น